คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการล้างรถนะครับ ก็อันนี้ ผมก็จะมาแนะนำก่อนนะครับว่าจุดไหนทำยังไงนะครับ ก็จักรยานไฟฟ้าเนี่ยถ้าแนะนำนะครับก็คือให้เอาผ้าเนี่ย ชุบน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำยาล้างรถนะครับ แล้วก็ลูบๆนะครับหนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วก็ อีกรอบก็คือน้ำเปล่านะครับลูบเพื่อที่จะเอาน้ำยาล้างรถออกนะครับ ก็สูตรน้ำยาล้างรถนะครับ แนะนำให้มีแว็กในตัวนะครับ มันจะ เงานะครับ นี่ดูสภาพนะครับ สกปรกมาก ก็ดองไว้ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าการล้างรถนี่เป็นยังไงนะครับ ก็จุดนี้นะครับ นี่นี่จุดโช้คนี่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสนิมแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเอากระดาษทรายนะครับ ขัดออกให้เรียบนะครับ เพราะว่าสักพักเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสีกับตัวนี้หรือว่ามีอะไรเข้าไปนะครับ น้ำมันมันก็จะแตกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันแตกหมดนะครับ สักพักโช้คมันจะพังนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ ตัวนี้หลายตังค์นะครับ ก็ต้องเสียเงินเหล่านะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ดูแลนะครับ หรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนยางตัวนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งมันต้องมีค่าซ่อมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซ่อมเอง แต่ถึงซ่อมเองก็เหนื่อยครับ บอกเลย ก็ต้องไปซื้อยาง กันฝุ่นนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันโช้คใหม่นะครับ นี่เป็นสนิมทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้ทำการขัดสนิมออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างรถกัน ก็ดูโช้คหลังด้วยนะครับ โช้คหลังก็เป็นสนิม บ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำการขัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างรถกัน แล้วก็จุด ข้อต่อนะครับ ให้ระวังนะครับ นี่ อย่าให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับ อย่าให้น้ำเข้า ถ้าน้ำเข้านี่ก็คือเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ ไฟลัดวงจรนะครับ เป็นสภาพนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาล้างรถกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการขูดอันนี้ออกก่อนนะครับ สนิม ตามโช้คนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่น้ำยาล้างรถนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็เป็นน้ำยาที่ดีมากเลยนะครับ เป็นสูตร ทู in วัน นะครับ ก็เป็นแว็กในตัวนะครับ ใส่แค่สองฝานะครับ เพราะว่าเข้มข้นมากนะครับ พอเราล้างเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยเงางาม แล้วก็ฝุ่นไม่ค่อยจับนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นไปเลยนะครับ มันจะแว็กแล้วก็รักษาสีรถด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับ ก็คือพวกคันเร่งแล้วก็เกียร์ไฟเลี้ยวนะครับ เอ่อ อย่าให้น้ำลงไปตามร่องนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำลงไปตามร่องเนี่ยมันจะทำให้ตัวไฟเลี้ยวค้างได้นะครับ ไฟค้างได้หรือว่ารถไม่สามารถที่จะดับเครื่องได้นะครับ ก็ระวังด้วยนะครับโซนนี้ ก็เป็นอาการยอดฮิตนะครับสำหรับหลายคันนะครับที่ผมพบมา
ทีนี้ก็หลังล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาน้ำยาล้างคอนแทคนะครับ ล้างพวกน้ำมันเก่าออกก่อนนะครับ ตามจุดเคลื่อนไหวนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำมัน อเนกประสงค์นะครับ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ นี่ครับ ย้อยเป็นสีดำเลยนะครับ ผมจะล้างสองรอบนะครับ เพราะว่า รถไม่ได้ล้างนานแล้วนะครับ ก็พอล้างหน้าคอนแทคแล้วนะครับ อย่าลืมหล่อลื่นนะครับ ถ้าเกิดไม่หล่อลื่นนี่เดี๋ยวเอ่อมันจะฝืดได้นะครับ เพราะว่าคอนแทคนี่ มันจะล้างแล้วก็มันจะระเหยนะครับ มันจะไม่เป็นตัวหล่อลื่นนะครับ ก็ด้านนี้ได้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำด้านต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายี่ห้อที่แนะนำให้นะครับ ส่วนเบรกนะครับ เบรกนี่ใช้น้ำยาล้างคอนแทคแล้วครับ อย่าใช้น้ำยาหล่อลื่นนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ จะเบรกไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้น้ำยาหล่อลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ พวกน้ำยาล้างคอนแทคนะครับ ล้างที่โชคด้วยนะครับ แล้วก็ หล่อลื่นด้วยนะครับ อีกข้างหนึ่งผมลืมนะครับ เดี๋ยว จะฉีดใหม่นะครับ นี่ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้เป็นน้ำยาหล่อลื่นนะครับ แต่ว่าบางตัวมันก็ดีไม่ดีแล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกรดที่ว่าแค่ แค่ล้างของพวกนี้นะครับ จะใช้เกรดธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าว่าซ่อมของนะครับ อันนี้ต้องเป็นเกรดพิเศษนะครับ ก็ที่ข้อต่อโซ่นะครับ ผมจะล้างคอนแทคไปนิดนึงก่อนนิดนึงก่อนนะครับ ล้อหน้านะครับ จุดที่หล่อลื่นนะครับ จะเป็นจุดตรงนี้นะครับ ห้ามฉีดตรงนี้เด็ดขาดนะครับ ถ้าฉีดตรงนี้นี่ งานเข้านะครับ เพราะคือเบรกไม่อยู่เลยนะครับ นี่ฉีดเข้าไปใน ลูกปืนนะครับ ใช้น้ำยาที่ซึมเข้าไปเลยนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ อีกข้างหนึ่ง ฉีดข้างนี้แล้ว แล้วก็ฉีดข้างนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ ทีนี้มาก็ตากระจกนะครับ กระจกนี่ก็ใช้ สเปรย์ นี้นะครับ สเปรย์พวกที่ใช้กับรถยนต์นะครับ ก็ ฉีดเข้าไปเลยครับ เวลาโดนน้ำนี่มันก็จะ ลื่นเป็นเหมือนกับ ใบบัวนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็สะอาดแล้ว แล้วก็เวลาโดนน้ำก็จะไม่เป็นฝ้าด้วยครับ ก็ ตัวหน้าจอนะครับให้เราเช็ดแต่ว่าห้ามฉีดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ตัวพลาสติกมันจะเสื่อมนะครับถ้าเกิดว่า ตัวน้ำยาไปกัดกระจกนะครับก็มันจะกัดนะครับ ก็เอาเป็น แบบเศษที่ว่าเราหลังจากเช็ด กระจกตรงนี้นะครับ นี่ใส่กิ้งเลยนะครับ นี่ครับ ขอประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ซ่อมแซมจุดที่ บกพร่องด้วยนะครับ ของผมนี่ก็จะมี ตัว เสียงแตรนะครับหลุดสายไฟเกือบหักนะครับก็ทำการซ่อมแซมแล้วนะครับตอนนี้ ก็หลังจากที่ตัดไปนะครับก็ไปซ่อมแซมอยู่พักหนึ่งแล้วก็มี สติกเกอร์หลุดนะครับก็ติดกับกาวร้อนเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใหม่ผมซื้ออันนี้ยก ยกอันเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับสวยเลยเงาเลยนะครับนี่แค่ ล้างแค่ น้ำหนึ่งกับน้ำสองนะครับตามที่บอกนะครับ ไม่ได้ขัดอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็น้ำมันฉีดแค่ตรงข้อต่อนะครับ กับที่โช้คนะครับที่โช้คข้างหน้านี่เดี๋ยวลูบๆเอานะครับ เพราะว่าถ้าฉีดแล้วน้ำมันไปขังอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวไอตัว ยางกันฝุ่นมันจะละลายนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องโช้คอีกนะครับน้ำมันรั่วนะครับโช้คแตกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการล้าง จักรยานไฟฟ้านะครับ